สวัสดีนะครับพี่น้อง FC เนาะ วันนี้เราก็มาดูนะครับสถานที่จัดงานเนาะ
โอ้สุดยอดเป็นเกียรติมากจริง
ครับผม ที่จะฌาปนกิจนะครับพี่น้องของบ่าวต้นสตูดิโอนะครับพี่น้อง
ไปตอนนี้
FC แล้วก็ จะลงนะครับพี่น้องเนาะมาถ่ายทำนะครับให้ FC ดู นะครับพี่น้อง ว่าอลังการแค่ไหนนะครับพี่น้อง <coughs> โอ้ สวยมากนะครับพี่น้อง
อลังการมากเลย
อลังการมากตรงนี้ก็จะเป็น สระน้ำนะครับพี่น้องเนาะ สระน้ำด้วยนะครับพี่น้องเนาะ ก็สถานที่จอดรถก็กว้างขวางนะครับ FC กว้างขวางนะครับ ก็นี่นะครับพี่น้อง อลังการงานสร้างนะครับพี่น้อง นี่นะครับ FC พี่น้อง สถานที่ จัดงานนะครับ FC ก็โอ้สุดยอดเนาะ
ยอดเนาะ
ครับพี่น้อง FC ก็พามาให้ดูนะครับพี่น้องเนาะ ของบ่าวต้นนะครับพี่น้อง FC อันนี้ก็ นะครับพี่น้องนิชาจากร้านอาหารระเบียงน้ำ ระเบียงเคียงน้ำโคราชนะครับพี่น้อง <coughs> พี่ยูโรธิดาเศรษฐีนะครับพี่หนึ่งฤทัยนะครับ นี่นะครับ FC อันนี้ของพี่บ่าวต้นนะครับพี่น้องเนาะ FC ทุกๆคนทุกๆท่านเนาะ
เคยต่างๆค่ะ เนาะ เคยสนุกสนานได้เป็นชีวิตอยู่ เขาก็ งามเนาะ เออคุ้ม หมู่บ้าน
นี่นะครับ FC เนาะแล้วก็มาดู นะครับสถานที่จัดงานนะครับ FC อยากให้ FC ดูนะเขาเตรียมหมดแล้วนะครับพี่น้องเนาะ ทั้งถ่านทั้งอะไรนะครับ FC ก็ถือว่าจัดได้ดีนะครับพี่น้องเนาะจัดได้ดีนะครับพี่น้อง ก็อยากให้ FC ดูนะครับพี่น้องเนาะสถานที่จัดงานฌาปนกิจนะครับ ของบ่าวต้นนะครับ FC ก็ มาดูนะครับการจัดสถานที่จริงนะครับ นำเสนอให้ FC ได้ดูนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ กำลังจัดนะครับที่ นั่งนะครับของแขกนะครับ FC ของแขกนะครับพี่น้องตัวนี้ <coughs> อันนี้ก็ ทางนี้ก็จะเป็นของพระนะครับพี่น้อง FC อันนี้ก็จัดงานอยู่นะครับเนาะ ตำบลแก นะครับ FC ด้านหลังก็จะเป็นสระน้ำนะครับพี่น้องเนาะ ก็ร่มเย็นนะครับสถานที่จอดรถก็กว้างขวางนะครับพี่น้อง FC สถานที่จอดรถก็กว้างขวางเนาะ ก็เตรียมสถานที่เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงนะพี่น้อง ก็จะเคลื่อนร่างนะครับของบ่าวต้นนะครับมา ที่นี่นะครับพี่น้อง ทุกคนนะครับต้องมีจุดจบแบบนี้นะครับ ทุกคนเนาะ ไม่รู้ว่าคนไหนจะไปก่อนไปหลังนะครับ FC ทุกคนนะครับ จุดจบที่เดียวนะครับ คือตรงนี้นะครับ พี่น้อง จุดจบคือตรงนี้นะครับ FC นะครับก็ การจัดงานนะครับ พี่น้องเมื่อคืนนี้ก็มีฝนตกลงมานะครับ พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็อากาศก็ปลอดโปร่งนะครับ พี่น้องเนาะ ปลอดโปร่งอากาศดีมากนะครับ ไม่ร้อนนะครับ FC ไม่ร้อน ไม่ร้อนอากาศดีมากนะครับ ฟ้าฝนก็เป็นใจนะครับพี่น้อง ฝนก็ได้ตกมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ พี่น้อง <coughs> กับช่วงเช้านะครับ FC นี่นะครับภาพ ที่น่ารักนะครับที่ FC ทุกๆคนเนาะ ที่จดจำนะครับ และจารึกนะครับ ในใจนะครับของทุกคน นะครับ เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ พี่น้อง ก็ การจากไปครั้งนี้นะครับ ที่พี่เขาก็ ทำความดีนะครับ ไว้เยอะแยะมากมายนะ ก็มาอยู่กับกกอกนะครับ กับเราก็ นานนะครับ พี่น้องนาน บ่าวต้นก็ได้เอ่ยถึงนะพี่น้องเนาะ ได้เอ่ยถึงพวกเรา ป้าซอปอลี่ลุงพลป้าแตนนะครับ พี่น้อง ที่ให้โอกาสให้ชีวิตเขานะพี่น้องเนาะ ได้มาถ่ายทำ YouTube ได้มีคนรู้จักนะครับ มากมายเนาะก็เป็น YouTube สายลุงพลป้าแตนนะครับ FC
สมเกียรตินะตั้ม
สมเกียรตินะครับพี่น้อง
สมเกียรติน้องนะสมเกียรติ
สมเกียรติครับผม ถือว่าสมเกียรติเนาะดีดีเนาะพี่
เราจัดให้สมเกียรติน้องนะครับ
ครับผม
ก็ กับการจากไปวันนี้เราจะมาร่วมส่งน้องด้วยกันนะครับตั้มนะ
ครับผม ครับผม
เรามาร่วมส่งน้องด้วยกันนะครับ กับ การฌาปนกิจน้องต้นนะครับเป่าต้นสตูดิโอนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ก็ความดีของน้องมีเยอะครับ ขนาดคนพิการนะตั้ม
มีเยอะนะครับ <coughs> ครับ
ที่เขาร่างกายไม่เหมือนเราอ่ะ
ครับ
เขามาจากบุรีรัมย์เขายังมาเลย
ครับมาด้วยใจ
มาด้วยใจ เพราะว่า ช่วงที่ทำงานอยู่กับบ่าวต้นคือ มันมีความผูกพันแล้วก็ความดีของบ่าวต้นที่เคยทำไว้ตรงนั้น
ครับผมครับ
ขนาดพิการนะเขายังมาเลย
ครับ
เพราะว่าคือบ่าวต้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับ ก็ได้สร้างความดีไว้เยอะ
ครับก็สร้างความดีไว้เยอะให้คนรัก
ใช่ คนรัก
ให้คนเมตตา
ให้คนเมตตาไว้เยอะมาก
ครับผม
อ๋อนี่นะครับ ก็ภาวนาอย่าให้ฝนตกนะ
ครับ อันนี้ก็ผมก็ว่าอากาศปลอดโปร่งดีนะ
ฝนตกไหม
ครับ ก็ไม่ร้อนด้วยนะพี่ เพราะว่าฝนก็ได้ตกลงมาแล้วนะพี่
ตกมาแล้วนะ
ตกลงมาเมื่อตอนเช้าเนาะ ที่เรามาก็มีอุปสรรคมากมายเนาะเราก็ผ่าสายฝนมา
ครับ ครับ
เราก็ไม่ย่อท้อเราไม่หวั่นเนาะเราก็มาด้วยใจจริง ๆ นะ
ใช่ครับ
ก็ออกมาตั้งแต่ตี 4นะครับ พี่น้อง ฝนตกหนักเรามองไม่เห็นทางเลยนะครับ พี่น้อง
ไม่เห็นทางเลยนะ
ครับ เราก็มาส่งนะครับ พี่บ่าวต้นเป็นครั้งสุดท้าย
ท้ายของเรา
ครับผม
อะไรที่จะช่วยให้น้องได้เราก็จะช่วยฟรีนะ
ครับผม
นี่ครับขนาดภาพยังเป็นภาพที่กินกาแฟเลยไหม
ครับผม
เห็นไหมนี่ภาพนี้ที่กินกาแฟนะ
ก็ยังเป็นภาพที่กินกาแฟ
คือเขาจะไปกินกาแฟทุกวัน
ครับผมไปทุกวันเป็นกิจวัตรประจำวันเลยแหละนะครับ
ทุกวัน
พี่น้อง
ใช่ กินประจำวันเลย
เพื่อ เหมือนกับการไปทำงานนะครับ ของพี่เขานะครับ การทำ YouTube ก็เหมือนการทำงานนะครับ FC การทำงานก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะพี่น้องได้นำเสนอนะครับ ข่าวสารนะครับ ให้ FC ในช่องนะครับ ได้รับชมรับฟัง นะครับ พี่น้อง จะเป็นการไลฟ์สดหรือการทำคลิปนะครับพี่น้อง
ดูรอยยิ้มของเขาสิครับดูรอยยิ้ม
นี่นะครับรอยยิ้มนะครับของบ่าวต้นนะครับ FC น่ารักมากนะครับ พี่น้องเนาะ
คือ FC ก็
เราก็
ฮะ
คิดถึงนะครับในการจากไปเนาะเป็นครับผม
คิดถึงไหม ธรรมดาครับเราคิดถึงแล้ว
ครับเพราะเราคุกคีกันคุ้นเคยกันเราอยู่แบบพี่แบบน้องนะพี่แม่พี่
ครับ
ครับผม ถ้าลุงขึ้นศาลครั้งแต่ละนัด พี่บ่าวต้นก็จะไปทุกนัดนะ
ไปทุกนัดเลย
ก็จะมาแวะที่กกอก
นัด นี้ก็จะไปด้วยนี่
ไป
ถ้าไม่เถียงก่อนอ่ะไป
ไป ไป เขาไปทุกนัดอยู่แล้ว
โอเค
ไปตลอดนะครับ FC ไปทุกนัด เขาก็ไปด้วยใจนั่นแหละพี่น้องเนาะเขาก็ ทำตามอุดมการณ์ของเขานะครับ พี่น้องทำตามอุดมการณ์เนาะที่เขามาครั้งแรกเลยพี่น้อง
โอ้ อืม
มาครั้งแรกเขามาจุดประสงค์เพื่ออะไร
ครับ
ทำเพื่อสิ่งนี้นะพี่น้องทำเพื่อ ความถูกต้องนะครับ FC
อืม นี่ก็ รถคันนี้ก็จะเป็นรถที่เข็นร่างของนะ
ก็น่าจะเป็นรถคันนี้นะเป็นของหน่วยกู้ภัยนะครับของ
เรามาส่งทะเบียนกันได้ปะ
ครับของอำเภอรัตนบุรี นะครับพี่น้อง FC
ส่งทะเบียนรถเข็น
ก็มาดู ของดีกันหน่อยนะครับ ของดีกันหน่อยนะครับ FC มาดู นะครับ
7451
โอ้7451นะครับ FC เนาะใคร สนใจก็ได้นะครับพี่น้องเนาะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ พี่น้องห้ามใครไม่ได้นะครับ ห้ามใครไม่ได้นะครับ FC
คลิปนี้ FC นะก็เรามาดูสถานที่นะครับก็ไม่มีอะไรนะติดขัด
ครับผม มาดูสถานที่
ตอนที่เราแห่มาเราน่าจะเข้าที่นู้นนะท่านตั้ม
ก็น่าจะเข้าตรงนู้น
เข้านี้ป่ะ
น่าจะเข้านู่นหรือเข้าตรงด้านหน้าก็ยังไม่รู้นะพี่
เข้านี้นะ
มันเข้าได้หลายทางเนาะ เข้าได้หลายทางนะครับพี่ บรรยากาศก็ฟ้าก็โปร่งนะพี่น้องเนาะฟ้าก็โปร่ง ฝนก็ได้ตกมาก่อนแล้วนะครับ ก่อน จะเริ่มงานนะครับ FC อากาศก็ดีมาก ที่จอดรถก็กว้างขวางนะครับ FC ที่จอดรถได้ก็ได้เยอะนะพี่น้องนะครับ FC นี่นะครับ ผมก็ขออนุญาตลงคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากนะครับ FC เนาะ ก็จะนำเสนอให้ FC ได้ดูนะครับ จนจบนะครับ จนเสร็จงานนะครับ FC ก็จะได้ดูไปพร้อมกันนะครับ ไว้อาลัยไปพร้อมกันนะครับ ส่งดวงวิญญาณของพี่บ่าวต้นนะครับ ไปสู่สุคตินะครับ พี่น้อง ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ผมก็ขออนุญาตลงคลิปนะครับ